ครับผมคลิปนี้นะครับขออนุญาตนำเหรียญ2 บาทนะครับมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ดูได้ชม และก็จะมาบอกว่านะครับถ้าเป็นเหรียญ2 บาทนะครับแบบนี้นักสะสมนะครับเล่นหากันในลักษณะแบบไหนนะครับแบบไหนปีไหนนะครับที่มีราคาในการรับซื้อที่นักสะสมเล่นหาก็เหมือนเดิมนะครับก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอของผมให้กับเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องของเราหรือคนที่เรารักด้วยนะครับเพื่อบุคคลเหล่านั้นจะมีเหรียญตามที่ผมตามหา นี่คือนะครับเหรียญ2 บาทนะครับที่อยู่ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ออกมาใช้ปีแรกนะครับก็จะเป็นสีขาวหรือสีเงินนะครับที่มีรูปลักษณะนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะปีแรกนะครับก็คือปี 2548 นะครับผม ปีที่2นะครับปี 2549 ครับ 49 แบบนี้ ปีที่3นะครับปีสุดท้ายก็คือปีพ.ศ. 2550 นะครับผม3 ปีแรกนะครับเราจะใช้แบบนี้แหละนะครับ ทำไมเราถึงเปลี่ยนนะครับมาเป็นปี 2551 ในรูปแบบของนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็คือนะครับสาเหตุนะครับในการเปลี่ยน ก็เนื่องจากว่านะครับเหรียญ2 บาทเนี่ยนะครับคือนะครับขนาดของเขาและสีของเขานะครับใกล้เคียงกับเหรียญ1 บาทนะครับผม เหรียญ1 บาทแบบนี้ครับเมื่อนะครับ หาก นะครับนำเอาเหรียญ1 บาทนะครับมาเทียบกับเหรียญ2 บาทนะครับ ทุกท่านดูนะครับ เหรียญ1 บาทครับผมสีก็เหมือนกันนะครับขนาดก็ใกล้เคียงกันเนาะนะครับนี่นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหม นี่ครับ เนี่ยครับเมื่อเอานะครับเหรียญ2 เหรียญมาประกบกันนะครับเห็นไหมครับ คือ ขนาดนะครับใกล้เคียงกัน ก็นะครับคือคนที่ใช้งานก็คือพ่อค้าแม่ขายนะครับผมเขาก็ใช้งานลำบากนะครับก็คือเกิดอุปสรรคเกิดนะครับมีปัญหานะครับในการใช้งานก็นะครับดังที่เราจะเห็นนะครับ เอานะครับแม่ค้าพ่อค้านะครับผมเอาสีเมจิกนะครับมาเขียนไว้บนเหรียญนะครับเห็นไหมครับคราบบนสีเมจิกนะครับอะไรประมาณนี้ครับผมก็วัตถุประสงค์ก็คือแยกแยะระหว่างเหรียญ1 บาทนะครับผมกับเหรียญ2 บาทออกจากกันนั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือสาเหตุนะครับทีนี้ครับพอเปลี่ยนมาใช้เหรียญ2 บาทนะครับที่เป็นสีทองเหลืองในปี 2551 แล้วครับจนถึงปัจจุบันนะครับเหรียญ2 บาทในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่10นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆอีกเลยเนื่องจากว่านะครับสีของเขานะครับต่างกันนะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่สีต่างกันเวลาใช้ครับใช้งานง่ายครับผม ทีนี้นะครับ ถามต่อไปว่านะครับนะครับทีนี้ครับ เหรียญนะครับที่นักสะสมเล่นกันเนี่ยถ้าเป็น2บาทนะครับคือนักสะสมเล่นกันนะครับเหมือนกับเหรียญชนิดราคาอื่นนั่นแหละครับนะครับก็คือนะครับเล่นกันในรูปแบบของปีพศนะครับปีพศนะครับที่เล่นกันจะมีเพียงแค่ปีเดียว นะครับก็คือปี 2550 ปี 2550 ปีเดียวเท่านั้นครับที่ขายได้คือปีนี้ครับ ส่วนนะครับปี 2548 และ 2549 ด้านบนครับคือยัง ไม่มีการเล่นหาในหมู่นักสะสม อันนี้ตอบตามจริงเลยนะครับยังไม่มีการเล่นหาแต่ว่านะครับในอนาคต ก็ไม่แน่ 50-50 นะครับถ้าใครไม่ได้เดือดร้อนนะครับเรื่องนะครับการเก็บรักษาเรื่องทุน ก็สามารถเก็บได้ครับผมแนะนำ FC ผมในยอกดัง YouTube ให้เก็บปี 2548 กับ 2549 ปีพศละ 10,000 เหรียญครับ 10,000 เหรียญต้นทุนก็คือปีละ 20,000 บาท 2 ปีก็ 40,000 บาทครับเก็บไปครับเพราะว่า สีขาวเราไม่ได้มีการ ผลิตออกมาใช้แล้วนั่นเองครับ นะครับ ปีที่นะครับนักสะสมเขาเล่นกันนะครับตอนนี้อยู่จะมีแค่ปีพศ 2550 คือปีนี้เท่านั้นนะครับนี่ครับผมปี 2550 นะครับนะครับส่วนปีอื่นครับ 48 49 นะครับและก็สีทองเหลืองยังไม่มีการเล่นหากันนะครับ แต่อาจจะมีบางท่านนะครับแย้งว่าอ้าวนะครับแล้วเหรียญปี 2551 ล่ะนะครับต้องบอกว่านะครับเหรียญ ที่ผมนะครับ นำมาอธิบายก็คือปี 2550 นะครับ ในคลิปนี้นะครับที่เป็นสากลจริงๆก็คือจะมีปี 2550 เท่านั้นที่นักสะสมเล่นกันนะครับเล่นกัน เพจใหญ่ๆร้านใหญ่ๆนะครับเขารับซื้อแค่ปี 2550 ครับ และในลักษณะของเหรียญนะครับที่มีการผลิตผิดพลาด ที่เจอกันนะครับก็คือ มีการเจอกันในรูปของเหรียญผิดเนื้อนะครับบ้างนะครับก็มีการเจอเหรียญ2บาทนะครับที่เป็นสีขาว ในปี 2559 บ้างนะครับในปี 2552 บ้าง ในปี 2557 บ้างนะครับ คือเหรียญลักษณะนั้นนะครับ สาเหตุที่มีการรับซื้อเนี่ยเนื่องจากว่าเขารับซื้อในรูปแบบของเหรียญผลิตผิดเนื้อครับผลิตผิดพลาดหรือ mint error นะครับผมนะครับหรือในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับแต่พระเศียรตรงผมยังไม่เคยเจอครับว่ามีเหรียญลักษณะดังกล่าวนะครับผมนะครับถ้าใครมีนะครับผมเหรียญที่ผมนะครับพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือนะครับนะครับเพื่อให้ FC เกิดความเข้าใจนะครับมากขึ้น สมมุติว่าเหรียญนี้นะครับเนาะเป็นเหรียญ2บาทปี 2558 นะครับสมมุติว่าเหรียญนี้ครับผมไปเจอแต่ไม่ได้เป็นสีทองเหลืองนะครับแต่ผมเจอ ที่เป็นสีขาวในปี 2558 ครับพูดง่ายๆก็คือสีขาวปี 2558 นะครับ นักสะสมอยากได้ไหมอยากได้ครับ เพราะอะไรครับเป็นเหรียญที่มีการนะครับ ผิดสีผิดเนื้อโลหะนั่นเองครับผมนะครับแทนที่จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้ครับกลับกลายเป็นสีขาวหรือนิกเกิลนะครับเหรียญ2 บาทปี 2558 จึงมีราคาครับถ้าเป็นสีขาว นะครับอย่าสับสนกันนะครับผมเขาเรียกว่าเหรียญผลิตผิดเนื้อครับนี่แหละครับ ไปที่ไหนร้านไปร้านไหนหรือเพจใหญ่ๆนะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับและเขาตรวจสอบแล้วว่าเป็นเหรียญแท้ครับนะครับมีราคารับซื้อหมดครับผมนะครับนี่คือข้อมูลจริงนะครับผมนะครับและก็มีการเจอเหรียญลักษณะดังกล่าวด้วยนะครับที่เพจใหญ่ๆร้านใหญ่ๆได้เอาออกมาโชว์ในคลิปวิดีโอของเขานะครับที่มีการประกาศรับซื้อนั่นแหละนะครับผม นะครับก็หวังว่านะครับทุกท่านที่ฟังคลิปนี้นะครับจะเข้าใจถ้านะครับไม่เข้าใจก็สามารถแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผมได้ต่อไปนั่นเองนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในหัวข้อหรือ EP ถัดไปสวัสดีครับ